รูปที่เจ็ด
นั่นน่ะ
วิจัย
เสียบที่แล้วเหรอ
งานปสส
ไปแล้วก็ออกมา อืมเอา
เสียบเข้าเสียบออกนี่ของฉันหลวมหมด โอ้ยกว่าจะจบแต่ละท่านเนี่ยเสียบกี่ครั้งแล้วกี่รุ่นมาแล้วเนี่ยโอ้โหรูนี้เสียบอย่างเดียวเลย <laughs> ดังนั้นเวลาวันที่ท่านจะมานำเสนอ PowerPoint ใครมีคอมพิวเตอร์จะใช้คอมพิวเตอร์ของใคร ให้ส่งงานมาให้อาจารย์หนึ่งชุดและส่งงานไปให้เพื่อนของเราแล้วก็จะโหลดไว้พอถึงเวลาปุ๊บมาตั้งเครื่องปุ๊บเขาก็จะได้เปิดแต่ละงานของแต่ละคนแต่ละคนก็เตรียมตัวที่จะนำเสนอเลยนะคะแต่จะต้องถ่ายเอกสารให้อาจารย์หนึ่งชุดด้วยเสมอ นะคะสมมติว่าวันนี้อาจารย์วรเทพจะมานำเสนองานของตัวเองผ่าน PowerPoint แล้วอาจารย์ก็ปริ้นออกมาหนึ่งเอกสารส่งงานแต่อาจารย์ส่งงานนี้ก็จะส่งหนึ่งบทความเป็นไฟล์ Word และไฟล์ พี ดี เอฟ สอง PowerPoint สื่อการนำเสนอส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะจนโยมแบบว่าโอเคผ่านแล้วอาจารย์สื่อนำเสนอผ่านแล้วอาจารย์ ท่านมานำเสนอได้เลยนะเนี่ยท่านก็เตรียมตัวที่จะนำเสนอเลยนะคะในวันนั้นก็คือจะเป็นการนำเสนอทั้งวันเนาะค่ะเนาะ นะการนำเสนอทั้งวันบางทีโยมอาจจะขอ ขอเวลาตอนเช้าถึงตอนเย็นขอวันหนึ่งกับอาจารย์ในวันเสาร์ นะในวันเสาร์ในช่วงหนึ่ง วันนี้จะเป็นการนำเสนอของทุกคนนะมาเลยทุกคนต้องเตรียมตัวนำเสนอเลยตอนเช้าเอาสักประมาณสี่ท่านตอนบ่ายสักประมาณห้าท่านเพราะมีทั้งหมดเก้าเนาะมีทั้งหมดเก้านะแต่ละคนก็นำเสนอนะคะแล้วก็ทานอาหารร่วมกันโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ขึ้นมานำเสนอฉะนั้นให้การนำเสนอแต่ละคนแต่ละท่านนั้นให้นำเสนอท่านละยี่สิบห้านาที นะคะยี่สิบห้านาทีโดยการจัดห้องประชุมในการนำเสนอ อ่าก็คือโต๊ะนำเสนออยู่กลางแล้วก็จัดเป็นตัว U วันนี้จะเป็นการนำเสนอแบบตัว U นะคะดังนั้นให้ หัวหน้าห้องเลขาห้องจัดบริบทเป็นตัว U นะคะแล้วก็เรียงการนำเสนอของแต่ละคนมาว่าใครจะนำเสนอก่อนใครจะนำเสนอหลัง นะคะอ่าแล้วโยมจะ หาผู้เชี่ยวชาญในการมาดูงานของเราด้วยหนึ่งท่านเพราะว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งวันในการนำเสนอฉะนั้นอาจารย์เดี๋ยวจะต้องขอเวลาของอาจารย์อีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะต้องทำเรื่องการขอนะคะ อาจารย์ดูวิดีโอหน่อยสิ แล้วก็บางคนก็บอกไม่เข้าใจไม่เข้าใจหาที่จะมาก็ไม่ได้บอกอาจารย์ถ่ายอะไรไม่มีวิดีโอให้ดูเลย
โอเค
Where this new folder right
ได้ปีหน้า
this
ไม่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 
folder ใหม่
ไม่ไม่ไม่ลงมา เออนั่นภาพวิจัยอ่ะ นั่นแหละของเดือนที่แล้วเนี่ย
อ่าเรามาดูงานของ
อ่าขอไงไม่น้อยเปิดได้เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลย เอามันเป็นอย่าง
อ่ะท่านลองเอาเครื่องของท่านมาเปิดดูซิได้ไหม
มันเป็นอย่างนั้น
อ่า
อย่าง
แล้วก็ส่ง
โอ้ยตอนนี้
มันเสียงไม่นั่นหรือเปล่า
แหวก
ถ้ามันโฟลเดอร์มันไม่มามันต้อง
เออจริงเลย
ตอนนี้เวลาใครจะส่งงานนะ